สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ฮะ มันเป็นที่นอนแมวแล้วกันนะครับ นี่ โอ้แกะยากยากนะทุกคน <laughs> แพ็คอะไรขนาดนั้น เอ้า นี่ฮะ เปิดออกมาก็จะเป็น นี่มีเสา มีเสาให้ ทั้งหมดนี่สี่ต้นนะครับ แล้วก็มี นี่มันจะมีรูให้นะครับ มีทั้งหมดสี่ตัวอ่ะใส่เข้าไปเลย ยัดเข้าไปทั้งหมดนะครับ อืม เดี๋ยวใส่ให้เร็วๆหน่อย เห็นไหม พอผมใส่ครบทั้งสี่ด้านนะครับ สี่มุมแล้วผมก็จะยัดกลับเข้าไปในรูนะครับ นี่สองฝั่ง ฝั่งละละละข้างแบบนี้นะครับ ยัดเข้าไป ทุกมุมเลยนะครับ อ่า ใส่เข้าไปปุ๊บ อ่า รู้สึกว่าจะใส่ผิดนะครับเนี่ย น่าจะใส่ไม่ถูก ไม่ถูก เอ้ย เอาออก เนี่ย มันใส่ไม่ได้เอ้ย ผ้ายังกลับด้านอีกเว้ย อันนี้อยู่ด้านตูดเอ้ย ด้านล่าง โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ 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 นะ ใส่ก็ไม่เข้า โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ถอด ถอด <laughs> เออ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ผิด ปรากฏว่านะครับ มาเช็คดูดีๆเนี่ยนะครับ แท่งไม้ไอ้ด้านข้างเนี่ย มันมีด้านยาวกับด้านสั้นนะทุกคน ยังไงก็เช็คดูนะครับว่าด้านสั้นกับด้านสั้นก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ เห็นไหม นี่ ยาวกับยาวก็อยู่ตรงข้ามกัน อ่า คราวนี้คิดว่าน่าจะถูกแล้วล่ะ อ่า ด้านที่เป็นลวดลายนี้อยู่ข้างบนนะครับ อ่า ครบแล้วใส่เข้าไปนะครับ อ้าว <laughs> เฮ้ย ผิดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นอนไม่ได้หรอกอย่างงี้ <laughs> เฮ้ย โอ้ผิดพลาดอีกแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดอีกนะครับ โอ้โอ้ย วัดยังไงเนี่ย ใส่ไม่ถูกอีก เอาถอดถอด ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องถอดใหม่ นี่ เห็นไหม มันใส่ผิดด้านเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ว่ะ โอ้ยตาย ถอดถอดถอด โอ้ อะไรวะเนี่ย ก็ว่า อืม ก็ว่าวัดแม่นแล้วนะ เออ อันนี้วัดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วใส่เข้าไปใหม่ เออ เอายัดยัดเข้าไปอีกที นี่ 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 ถ้ามันถูก มันจะเป็นแบบนี้ โอ้ย <laughs> เออ อันนี้ได้แล้ว เออ เอาตอกลงไปให้แน่นหน่อยนะครับ อืม ให้มันแน่นขึ้นนะครับ แบบนี้ทุกมุมเลย เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ โอ้ย ตะกี้ทำอะไร อ่ะ ป๊อปมานี่สิลูก
หยังอีกสิไปไส
มานอนมานอน อ่า
เออเออ
เป็นไง
อิหยังนี่หึ
ชอบไหมล่ะ
อิหยัง
เออ
หึให้เฮ็ดหยังหึเออได้งามที่ล่ะเนาะเออเอามาใกล้แท้เดี๋ยวนี้แม่เออ
อ่ะตี
กล้องเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เว้ยอย่าโดดซักกันไหมล่ะเว้ยเนาะ
อิหยัง
เป็นไง โอ้ นอนสบายเลยเหรอลูก โอ้โห สบายมากเลย นี่ โชว์